สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง I'm Zax นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map The Forge นะ ก็เห็นมันดังมาตั้งหลายอาทิตย์แล้ว น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ มันก็เพิ่งจะมันดังไม่ได้ไม่นานนะครับ map เกี่ยวกับการขุดแร่ครับ แล้วก็ เช่นเคยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปมานานเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า map นี้ก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้วครับ ก็คือเขาก็จะมีแค่ให้ขุดแร่นะครับ ขุดแร่แล้วก็ตีมอน แล้วก็หรือว่าก็มา craft ของตรงที่ที่มันจะมีรูปตีเหล็กอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย หลายคนก็รู้ละ เดี๋ยวผมกดใส่ของ เออ คือผมก็ไม่ได้อัดให้ดูแล้วตั้งแต่ตอนที่ผมมาลองเล่นดูนะลอง test เล่นดู เอา map มันก็ทำอย่างนี้วนนะครับ เหมือนหลายๆ map อย่างพวกฟิตอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำอย่างเงี้ยวนไปวนไปครับ ผมก็คิดว่า map นี้มันจะออกแนวคล้ายๆ map ฟิตครับ แต่มันแค่ไม่ได้ตกปลาแค่นั้นแหละครับ อันนี้ผมอยู่โลกสองนะ โลกสองก็ไอ้พวกมอนมันจากซอมบี้ก็เป็น skeleton มอนมันก็เถื่อนเถื่อนมาก แล้วก็ไม่รู้ผมดวงดีเลยนะครับ ไปสุ่มเผ่า ลองสุ่มเผ่าดูกดไปสองรอบได้ Angel เขาบอกมันดีอยู่นะ มันบวก lucky สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการขุดแร่ มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ของดีมากขึ้น แต่ผมบอกตรงๆนะผมเป็นคนที่จะพวก craft ของไม่เป็นนะ craft พวกชุดเกราะ craft พวกของอย่างเงี้ยไม่เป็น ผมก็ใส่มั่วๆ ใครรู้วิธีการ craft ก็บอกผมหน่อยนะ เพราะผมก็เล่นไม่เป็น เอาเป็นว่าขุดแร่ดีกว่า แอค skeleton ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับ มันจะไม่เจอ ขุดแร่ก่อนแล้วกัน ผมก็จะหาที่ปลอดภัยในการขุดนะ หรือหาที่มันขุดได้สอง สอง เขาเรียกว่ายังไงแบบขุดได้ เนี่ย แบบขุดได้คู่อย่างเงี้ย ได้ two in one อ่ะ ก็คือขุดพร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ย ผมก็จะหาแร่ที่มันขุดอย่างงี้ มันจะได้ไม่เปลืองเวลานะ อู้ emerald หาได้ไอออมากกว่า ตรงนี้โคตรมืดเลย อืม ตาเอ๋ ผม ผมก็จะรู้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ว่ามันต้องดูตรง เป็น เดี๋ยวเอาไว้ผมไปบอกตอนผมตีแร่ดีกว่า ตีเหล็ก ใส่มาขุดแร่ไว้ตรงนี้แหละ ขุดแล้วก็ขุดไม่เสร็จอีก เห็นแล้วมันขัดใจจริงๆ อ๋อ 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 ตีไม่โดน ต่างคนต่างตีไม่โดน อ๋อ ทางมันวนเหรอ ไม่รู้ เพราะว่าทำไมเมื่อกี้นี่เดินแล้วมันกลับมาที่เดิม อ๋อ มันทางเดียวกัน เพราะว่า เออ จะใช้ pickaxe ตีไอ้มอนเฉยเลย อ๋อ นี่เลย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย จะตาย เพิ่งลืม ลืมเห็น ลืมมองเลือด อันนั้นไงตัวใหญ่ แหละ อะ อะไรอ่ะ มาเป็น เจอตั้งอะไรอ่ะ แปลกๆ ลองหลอมแร่ดูดีกว่า เนี่ย ทวนตรงเนี้ย ผมก็ดูไม่เป็นนะ มันต้องดูยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ มันอาวุธ โอ้ กาก โอ้ อาวุธอะไรครับเนี่ย อุตส่าห์คาดหวัง อุ้ย แต่ดีนะ แต่ยังไม่ดีเท่าถุงมือผมตอนเนี้ย ตาย ยังไงก็แย่ใส่ลาพีสล้วนอ่ะ นั่น โอ้เซ็งเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เอาของออกจากตัวให้หมดก่อนแล้วกัน ได้พันพันสี่ร้อยอู้หนึ่งสี่สี่สี่ เลขสวยเหมือนกัน เกลือ เฮ้ย รู้จักคำว่า regen บ้างวะ regen อะ อะไรก็ได้อะ regen อะไรวะ อู้ตรงนี้น่าขุดจังเลย การส่งมา แต่อีกสักพักหนึ่งผมก็ว่าจะจบแล้ว จากภารกิจที่ผมคิดว่าจะมาหาไอออนเนี่ยไม่เจอ บ้าเปล่าวะ เดี๋ยวขุดสี่หิน หินสี่อันนี้สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่เจอก็ปล่อยเหอะ ขุดมานานแล้วเนี่ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้ย ดันมาหน้าตาเหมือนกันอีก สองอันสุดท้ายต้องมีแล้วแหละ ไม่มีไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไดมอนด์สองอัน เหนื่อย ครับ ตามนั้น ครับ มีแต่เกลือครับ ตามนั้นครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง แอมแซก นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ